สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิ พาหลานหาเล่นหาเลาะหลานตื่นบ่ได้มัดหมี่ก็เลยพาหลานหาเล่น มาเบิ่งยายเพิ่นมัดหมี่เพิ่นมัดแล้วพอดีพอดีเลยลายใดยายนี่ลายนี่ยายเขาเอิ้นลายใดนี่
นกยูงลำแพน
นกยูงลำแพนโอ้มีจักลำล่ะนี่อันนี้ลายนี่มีจักลำ
57
57 57ลำใส่จักเสียกยาย
32
หัวนี่มัดแต่เหิงแล้วดิได้
มัดมือเช้านี้
โอ้เพิ่นคือมัดเก่งแต่ว่า ได้มื้อละจักหัวล่ะยาย
คนแล้วก็มาแต่มือละหัว
โอ้ขนาดเลาเฒ่าๆเลาก็มัดเก่งนี่เลาได้มื้อละหัวพุ่นน่ะ มัดแล้วมื้อใดสิเอาไปขายน้อบัดนี้
2-3 มือพนละ
จักมื้อได้ไปขายเทื่อหนึ่งยาย
เดินเขียน
<laughs> คือแล้วแต่ติ
10 กว่ามือพนละแล้วแต่คันบ่มีเงินใส่ก็เอาไป คันมีก็บ่ทันไป
โอ้ลายนี่ก็งามอยู่เดะนกยูงลำแพนเพิ่นว่า ขายหัวจักบาทน้อนี่ได้พอ500บ่น้อนี่หัวนี่
บ่ได้แล้วขาวดำ
เฮ็ดขาวดำติลายนี่
ขาวดำ100 250
โอ้ ได้มื้อละจักหัวล่ะยายเดือนหนึ่งได้มื้อละจักถูกเดือนละจักหัว
เดือนหนึ่งมันก็ได้เยอะละ มือละหัวก็สิเป็น30หัวอีตัว
<laughs> เฒ่าแล้วว่าติ เออคัน
ทั้งเห็ดทั้งนอนตัว
เมื่อยก็นอนลงว่าติ
เมียก็นอนตัว
ตามประสาผู้เฒ่าล่ะเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วจั่งซี้แล้วก็เอาฟางมาห้อยไว้ห้อยไว้ห้อยไว้แล้วแล้วก็สิเตรียมท่าเอาไปแช่น้ำแช่น้ำแล้วก็สิย้อมย้อมแล้วก็ท่าเอาไปขายตั่วบัดนี้ ก็มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเนาะถ่ายให้เบิ่งพอก็
เฮ็ดตามภาษาผู้เฒ่าอะละ
มันคือภาษาของกูได้อยู่เลย
โอ้อยากถ่ายอยากออกวิดีโอติพ่อใหญ่หมอนก็ผัวเพิ่นก็ดูก็มันเมียมัดหมี่ผัวก็ดูมัน
ท่าสีรถท่าสีรถ
ทาสีรถ
สีแดงถือว่าแพงเอาแดงดีกว่า
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อยายรัตมัดหมี่ล่ะ หาถ่ายหมู่ล่ะของเจ้าของ คามัดบ่ได้คาหาคาแต่หลานพาหลานหาเล่นพู้นน่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ